เฮ้ยคุยกับใครอ่ะยิ้มแต่เช้าเลยนะ
คุยกับรุ่นพี่เขาเรียนคหกรรมอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยบีม มึงทำการบ้านเสร็จยังวะ
เสร็จแล้ว
ขอลอกหน่อยดิ
เดี๋ยวส่งให้ในไลน์แล้วกัน
โอเค เฮ้ย
ฮะ
พี่ที่แกคุยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุยกันนานยังวะ
สักสองเดือนแล้วทำไมอ่ะ มีอะไรเปล่า
เคยเจอกันปะ
ไม่เคยเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะคุยกันตั้งสองสามเดือนเรียนก็เรียนมอเดียวกัน
ก็พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ว่างอะไรเงี้ยเรียนหนักด้วยแล้วก็อะไรด้วยหลายๆอย่างอ่ะ
เอางี้ไหม งั้นพรุ่งนี้แกลองชวนพี่เขาไปกินข้าวดู
วันนี้ข้าวใช่ปะ
อืม
เออเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
มึง
ฮะ
นี่มันจะห้าโมงแล้วพี่เขาจะมาไหมเนี่ย
คงมามั้งพี่เขาคงเรียนอยู่อ่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่ะโอเค
เป็นไรวะ
พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่มาแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เขาบอกว่าเขาจะไปทำธุระต่อ
ไม่เป็นไรเว้ย ครั้งหน้าก็ยังมี
คงงั้นแหละ
มึง พี่เขาไม่มาอีกเหรอ
พี่เขาไม่มาแล้วอ่ะ
งั้นกลับบ้านกัน
ไปดิปะ
เออมึง
ว่า
เมื่อวานพี่เขาได้บอกเหตุผลป่ะว่าทำไมเขาถึงไม่มา
เขาบอกว่าเขาติดธุระก็เลยมาไม่ได้อะ
เฮ้ยคือแต่เรารอกันนานมากอะห้าโมงกว่าแล้วพี่เขาก็ยังไม่มา
เออไม่เป็นไรหรอกเขาคงติดธุระจริงๆอะ
เออช่างเหอะ
อืม พี่ต่อไปไหนมาทำไมไม่ทักเลยอะวันเนี้ย
ต่อไหนอะครับทักคนผิดหรือเปล่าพี่ชื่อเอ็ม
อ๋อ ค่ะ